เคยกินที่ไหน
อืมเชียงใหม่อ่ะ
หรอ กินร้านไหน
หมดจำได้
กินกับใคร
ขนาดถ่าย ยูทูบ เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเด็กอ้วน Channel นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ เราจะกินข้าวที่ร้านดังนะคะ ที่แบบศิลปินและก็ดาราหลาย ๆ ท่านที่เขามานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทุกคนค่ะกำลังจอดรถอยู่นะโอ้รถแบบล้นหลามมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเรามาร้านอะไรกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ร้านเฮือนม่วนใจนะคะมาก็ถ้าไม่ได้จองก็ต้องมาลงคิว ก็ต้องพากันแบบมารอหน้าร้านก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในร้านนะคะ คนแบบเยอะมากต้องแบบลงคิวเข้านะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเรียกชื่อแต่ละคนเข้าไปนะคะ ไปกินข้าวเนาะ กินกาแฟไปรอนะคะ อันนี้กาแฟอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหรอ
แฟนเซเว่น
ไม่ใช่ ไม่ใช่กาแฟเซเว่น เป็นกาแฟของคิว จับฉลากได้นะคะ ได้ส่วนลดสิบบาท ได้ซื้อเลยห้าสิบห้าบาท ก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะเพิ่งสั่ง ออเดอร์เมืองไปนะคะก็ แคบหมูอะไรอีกหลายอย่างนะคะ เข้ามาก็ เราเรา walk in เข้ามาแล้วเราก็ต้องไปลงคิวก่อนนะคะ ไปลงคิวอ่ะ ลงชื่อลงคิวเดี๋ยวถึงถึงคิวเดี๋ยวเขาจะเรียกเอง คนเยอะมากเลย ถ้าใครมาเชียงใหม่ก็ต้องมานะคะ ถ้าใครไม่มาเชียงใหม่ก็ คืออยากมาไม่ถึงเชียงใหม่ อันนี้ก็คือ ออเดิร์ฟเมืองนะคะ จะมีอ่า อะไรบ้างวะ <laughs> อันนี้เป็นหมูใช่ไหม หมูทอด อันนี้น้ำพริกหนุ่ม และอันนี้ไส้อั่วเหรอคะ อ๋อ ไส้อั่ว หมูทอด อันนี้เป็นน้ำพริกอ่องแคบหมูนะคะ ก็จะเป็นผักต่างๆนานา อันนี้คือออเดิร์ฟเมืองค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เห็ดถอบ คั่วหมูอะไรสักอย่างนี่แหละ เลย อันนี้ก็คือแอปหมูของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ขออนุญาตฝากท้องที่ร้านเฮือนม่วนใจด้วยนะคะ
แอบหมู โอ้ไม่ได้ มันคือหวนแท้วะ เป็นน้ำกล่องเลย อืม เยี่ยมเลย อันนี้คือ เห็ด
เห็ดถอบ
เห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะบ้านเรานั่นเองนะครับ อ่า ทางเหนือเขาจะเรียกว่าเห็ดถอบนะคะ ถ้าบ้านเราภาษาอีสานก็คือ เห็ดเผาะดีๆนี่เองนะคะ
ดูแล้วที่อร่อยสุดน่าจะเป็นแคบหมูนะ
แคบหมู อร่อยสุดเหรอ
อื่นมันเคยกินแล้วไง
อันนี้เหรอ
แคบแคบหมูนานที
อันนี้เคยกินแล้วเหรอ
อืมเนี่ย อันนี้น่าอร่อยสุด
เคยกินที่ไหน
อืมเชียงใหม่อ่ะ
เหรอกินร้านไหน
โอ้จำได้
กินกับใคร
ได้อย่างนี้ไม่จะถามเนาะ มาภาคเหนือร้อยกว่ารอบแล้วไม่เคยกินกับบาเลย
เมียเก่ามันอยู่เชียงใหม่เด้อทุกคน มาบ่อยมาทุกอาทิตย์
อืม มาถ่าย YouTube เนี่ย มาถ่าย
เขา
YouTube
สู้เขา <laughs> ตอนนี้ให้พี่พี่เชาจัดการนะคะ เพราะว่ากินไม่หมดกันนะคะ โอ้โหอิ่มมากเลย เอาจัดการเลยพี่เชาแบบบ่นหิวข้าวตลอดเลยพี่เชา
หิวตลอดทาง
<laughs> หิวตลอดทาง
กินก่อนเพื่อนก็หิว กูหิวกูหิว
<laughs> กูหิวข้าว
ก็ยังมาคุยหิวข้าว อยากให้ไปอยู่กับไอ้ไอ้เล่นหนังเรื่องนั้นนะเดี๋ยวกูหิวข้าว
<laughs> กูหิวข้าว
ได้ดูไหม
<laughs>
อยากให้หิวข้าวไปเลยโมโหเรื่องเลย
เออโดนบังไฟกูหิวข้าว
เออที่เรียกจักรยานใหม่โจรบั้งไฟใช่ไหม
ก็อิ่มแล้วนะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะ รวมค่าเสียหายก็ประมาณหกร้อยยี่สิบห้าบาทนานๆทีเรามากินนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสง่ายขนาดนั้นแล้วแบบจะได้กินคือแบบยากมาก ยากมากแต่ก็คุ้มค่าสมคำร่ำลือนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับทริปวันนี้นะคะ ไม่ใช่ทริปสิเพราะว่า <laughs> เราไปที่เดียวนะคะ เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะ เพราะว่างานนะคะ ก็ไม่ได้เที่ยวไหนเลยเดี๋ยวมารอบมาเที่ยวเดี๋ยวโอปอลจะทำคลิปมาเที่ยวกัน ถ้าใคร มาเชียงใหม่ก็มาลองกันได้นะคะสำหรับร้าน เฮือนม่วน อยู่เชียงใหม่นะก็มาริมลองกันได้นะคะสมคำร่ำลือจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะโอปอลขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะจะเดินทางต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันคอยติดตามกันนะคะ ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเด็กอ้วน Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ